อ่ะก็ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองนะฮะสำหรับนางเอกสาวชื่อดังแมท ภีรนีย์นะฮะจากกรณีที่นักเลงคีย์บอร์ดโพสต์ข้อความหมิ่นประมาทและก็กล่าวหาด้วยถ้อยคำรุนแรงทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง จนเจ้าตัวไม่ขอทนนะครับรวบรวมหลักฐานต่างๆ ยื่นฟ้องเอาผิดกับนักเลงคีย์บอร์ดนะครับในข้อหาหมิ่นประมาททำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสียนะครับจำนวน สิบ คนในล็อตแรก เรียกร้องอย่างที่ผมบอกไปนะฮะคนละล้าน
โอ้โห เยอะมากนะ
ฮะ
โดยล่าสุดนี้ครับแมทเองก็ได้เผยข้อความบางส่วนของนักเลงคีย์บอร์ดบางรายที่ได้ออกมาโพสต์ขอโทษนะครับ พร้อมติดแฮชแท็กว่าแมท ภีรนีย์ คือเธอก็ได้โพสต์ลงใน Instagram Story ครับ แบบไม่มีการปิดชื่อ Account เลยนะ หรือว่าปิดชื่อโปรไฟล์ด้วย
อืม เออ
ซึ่งก็มีข้อความประมาณนี้นะครับว่าตามที่ข้าพเจ้านางสาวจุดๆๆได้ทำการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา แต่ว่าเขาแต่เขาปิดไว้ให้หน่อยนึงนะ
ครับ
นะฮะ ก็โค
นี่เราปิดเลยเขาปิด
เออนี่เราปิดหรือเขาปิดอ่ะ
ผมว่าเราปิด
อันนี้เราปิดใช่ไหม
ผมว่าเราปิดเออ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะถ้าใครอยากรู้ก็ก็ก็ไปดูในสตอรี่เธอแล้วกัน
เออ ครับ
นะฮะด้วยการโฆษณาต่อคุณแมท ภีรนีย์ คงไทย ให้ได้รับความเสื่อมเสีย เสียหายต่อชื่อเสียงจนถูกดูหมิ่นเกลียดชัง โดยไม่เคยรู้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง ขณะนี้ข้าพเจ้ามีความสำนึกผิดถึงการกระทำดังกล่าว จึงได้ทำการโพสต์ขอความ โดยโดยการโพสต์เพื่อแสดงคำอภัยขออภัยไปยังคุณแมท ภีรนีย์ แล้วก็ติดแฮชแท็กแมท ภีรนีย์ไปด้วยนะฮะ
นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าทยอยกันมาขอโทษสาวแมทกันยกใหญ่เลยนะครับหลังจากที่นางเอกสาวเอาจริงด้วยการยื่นฟ้องหมิ่นประมาทให้ดูเป็นเคสตัวอย่างไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ความคืบหน้าเป็นอย่างไรจะยอมหรือเปล่ารอเลยทนายนิด้ารวมถึงน้องแมทเนี่ยออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ